Are you ready? Three, two, one, go. เธอบึ้มอย่างกับบาซูก้าคุณจะดันเอ็กกว่าแม่พอลล่า คืนนี้ซัดไวอาก้ายังเป็นลูกเสือไปให้เธอล่า แม่เนตรนารีหมู่ห้า
ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม เอ๊ะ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 ประพัดกงกงก็บานิ้วตีน เอ๊ะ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 สาดกระจายและสาดกระจาย เอ๊ะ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 ฉันลองไวๆอุ้ยเจ็บ
อยากต่อยคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ เอ้าโหมาเป็นแก๊งวิ่ง
All you have to do is.
So we gon' keep, keep climbing to the mountain top. จากให้คนเศร้ามองมีพี่เข้ามาให้ยิ้มได้ เมื่อก่อนได้เลย
ไปนั่งเรือใหญ่เรือยาวทิ้งความรู้สึกลงมาหา
Supposed to be. Ooh, baby, not the light.